目く汗がこぼれるのさ、覚えてないこともたくさん。
ก็ต้องขอกราบทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Dragon Gamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Seven Knights นะครับศึกชิงปราสาทนะครับอ่าฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาตีปราสาทให้ถึง 5 ล้านนะครับ หรือไม่ก็เกิน 5 ล้านครับ ตัวทีมที่ผมจัดไปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ ผมจะเอาเป็น จูพีแล้วกัน ถ้าไม่ได้ใช้อ่ะนะ skill นะครับ ก็วันนี้เป็นวันของราเชลนะครับ ก็ลดอัตราการตอบโต้นะครับ แล้วก็ ลดอัตราการติด critical นะครับ แล้วก็ ที่เหลือเป็นประมาณนี้ เพิ่มความเร็วนะครับ ในการโจมตี อันนี้เพิ่มจุดอ่อนไม่ต้องนะครับ ประมาณนี้ แค่นี้แหละ แล้วก็กดเข้าเลย ผมจะตัดตอนที่ผมไปถึง wave สุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ตัดแป๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง wave สุดท้ายกันแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ skill Phoenix ใส่นะครับ โอเคครับ ใช้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ skill จูพีต่อเลยนะครับ ให้ราเชลโจมตีไปนะครับ โอเค ใช้ skill จูพีด้านบนก่อนเลย ชาร์จ ยิงไปเลย โอเค ตอบโต้มาไม่ติดนะครับ มี spike คอยกัน buff นะครับ ยิงเข้าไปเต็มๆนะครับ ยิงเข้าไปอีก โอ้โห เพิ่มเยอะนะครับ โอเค แล้วก็ให้จูพีใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลดอัตราการตอบโต้นะครับ ใช้ skill ล่างของยูรินะครับ ของยูริ Awake ลดอัตราการตอบโต้ เพราะเมื่องั้นถ้าตอบโต้มา ไม่รู้เลยครับ จำไม่ได้ กูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> โอเค โอเค สติ สติ โอเค กด skill ของจูพีทั้ง3อันเลยนะครับ
คุณชูวิทย์มาตีแสกหน้าให้ชัดๆเรื่องนี้สักครู่เดียวกลับมาเจอ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้ตีไปนะครับ ตีไปตีมา อ่าฮะ เพิ่ม skill ไป skill Awake เรียบร้อย แล้วก็ ตอนนี้ก็รอให้ skill reset ใหม่ โอเค จูพียิง บึ้ม ไม่ติดคิ เสียดาย โอเค เราจะเก็บ skill ยูริไว้นะครับ ยังไม่ใช้ โอเคครับ ยิงไป โอ้ ไม่ติดคิ เสียดายมากครับ โอ้ skill จะหมดละ ใช้ skill spike ไปก่อน โอเค เพิ่มคะแนนนะครับ โอเค เดี๋ยวโลนก็โจมตีรัวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ สไปโดน โอ้โห สับ แต่ก็ไม่ลดเลยนะครับ ใช้ skill Phoenix ใส่ โอเค ไอตอบโต้นี่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะโจมตีแรงครับ แล้วทำให้จูพีผมเกาะหมดแล้วก็ตายนะครับ จูพีผมไม่ได้ใส่ของอะไรดีนะครับ ก็ยังไม่เอาเวกเลยอุปกรณ์ ก็ตีได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ โอเค ใช้ skill จูพี ตอนนี้ก็4 ล้านแล้วครับ ก็จะเกิน5 ล้านแล้ว ก็ทำเพื่อกิวนะครับ กิวก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เราจะตัดไปตอนที่ผมได้10 ล้านอะผมจะตัดไปตอน10 ล้านนะครับ
โอเคนะครับ ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ โอเค ผมเพิ่งจะรู้นะครับว่า skill ล่างของยูรินะครับ มัน ลด การ อัตราการตอบโต้นะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับ ไม่ให้ใช้ skill นะครับ ข้างล่างของราเชลเปลวไฟที่ลุกโชนนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนู้นนะครับ เป็นปราสาทก็จะ จะลดพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะครับ ใช้เพื่อแบบให้มันโจมตีจูพีนะครับ ส่วนจูพีโจมตีไป เพราะว่า skill ของ ราเชลก็คือการเพิ่มพลังโต้กลับให้กับ ทีมของเราทั้งหมดนะครับประมาณ ทีมเขาอะ เพิ่มอัตราการตอบโต้ครับ ประมาณ 10 ล้านนะครับ เอาใหม่แล้ว ล้านนะครับ มาที่9 ประมาณ9เอาใหม่เอา 4 นั่ง 10 ล้านแล้ว ตัดไปตอนผมตายหมดเลยนะครับ
จังหวะนี้นะครับก็ ดองขี้กันไปหมดแล้วนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็บวกคะแนนกับห้องทดลองอีก1 ล้านไปนะครับ ก็เป็น17,300,000 กว่าๆนะครับ ก็ทีมก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไปดูคะแนนรวมก็คือระดับ S นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับ กระทืบไลค์กูด้วย โอเคนะครับ ไปละ บาย